สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาสาย นาปังนาปีทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมก็จะมา บอกเทคนิคนะครับ การ เลือกใช้ปุ๋ยนะครับ ให้เหมาะสมกับพันธุ์ข้าวแล้วก็ต้นข้าว ของแต่ละคนที่อยากจะปลูกนะครับ ว่า มันมีแนวทาง มีการสังเกตนะครับ แบบไหนในลักษณะการใส่ปุ๋ยนะครับ เราจะไม่มาพูดถึงเรื่องว่า ทำไมถึงไม่ใส่ยูเรียนะครับ ทำไมถึงใส่ปุ๋ยสูตรตัวท้ายเยอะนะครับ ทำไม ผม ถึงบอกว่า ให้เลือก สายพันธุ์ ตามที่เราอยากจะปลูก แล้วก็ศึกษาเรียนรู้จากสายพันธุ์ที่เราจะปลูกว่า สายพันธุ์ข้าวเหล่านั้นที่เราปลูกเนี่ย เขามี อายุกี่วันนะครับ คำว่าอายุกี่วันอายุจะเป็นตัวกำหนด ให้เราเป็นตัวใส่ปุ๋ยให้ถูกช่วงเวลาที่ข้าวเขาต้องการกินต้องการนำไปใช้และต้องการเอาไปสะสมเพื่อสร้างเมล็ดอ่อน นะครับแล้วเปลี่ยนสีคลอโรฟิลของต้นในแต่ละช่วง ฉะนั้นคุณต้องเข้าใจอายุข้าวที่คุณจะปลูกนะครับมันจะ balance กับปุ๋ยที่คุณเลือกใช้ ลำดับต่อมานะครับเมื่อคุณรู้อายุข้าวที่คุณปลูกแล้วเนี่ย คุณก็ต้องรู้ ว่าข้าวของคุณน่ะ มีลักษณะลำต้นมีลักษณะความสูง มีลักษณะใบ ที่เป็นแบบไหน เรียกกันง่ายๆว่ากรรมพันธุ์นะครับ กรรมพันธุ์ของต้นข้าวจะเป็นตัวบอกให้เราเลือกใช้ปุ๋ยให้ตรงกับต้นข้าวนะครับ อย่างเช่น ข้าวมะลิเนี่ยเขาเป็นข้าวที่ ไม่ชอบยูเรียนะครับเพราะว่าเขามีกรรมพันธุ์ในการที่มะลิเนี่ยต้นสูง ใบใหญ่ ใบเฟื้อ เป็นทุนเป็นกรรมพันธุ์ของเขาอยู่แล้วฉะนั้นการใส่ปุ๋ยยูเรีย ในช่วงเร่งต้นเร่งใบเนี่ย ไม่จำเป็นนะครับ การใส่ปุ๋ยยูเรียในสิ่งที่คุณมองว่าจะเร่งต้นเร่งใบเร่งกอเนี่ยมันจะกลับกลายเป็นเร่งเชื้อรา นะครับแล้วก็เร่งหนอนเร่งเพลี้ยแทน นี่คือเหตุผลที่ชาวนาได้ผลผลิตน้อยนะครับถึงไม่แนะนำให้ใส่ยูเรียถึงให้พยายามไปเลือกปุ๋ยสูตรนะครับเช่น อะไรบ้างที่เป็นปุ๋ยสูตรตามที่ท่านหาได้นะครับก็คือ1688เนี่ยเรียกสูตรนะครับ 15 5 3 ตัวเนี่ยเรียกสูตรนะครับสูตรใดก็ได้15 5 20 15 5 35 15 5 30 13 3 21พวกอันนี้เรียกสูตรทั้งหมดทำไมเราถึงต้องการให้คุณใส่สูตรเหล่านี้เพราะเราต้องการยูเรีย เพียงเล็กน้อยนะครับเพื่อไปเติมเต็มในจุดที่ข้าวมะลิเนี่ยขาด นะครับส่วนตัวกลางเนี่ยถามว่าเราต้องการกอข้าว หรือผนังเซลล์ให้มันหนาแล้วก็แตกกอหรือไม่การแตกกอเนี่ยเราหว่านจำนวนข้าวเข้าไปให้มันหนาขึ้นได้นะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องอัดตัวกลางเยอะนะครับส่วนเราต้องการคลอโรฟิลล์นะครับหรือว่า ลักษณะก้านนะครับหรือต้นเนี่ยให้แข็งให้กระด้างเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นต้องไปใส่ตัวกลางเยอะเพื่อให้มันกระด้างหรือทำให้ตัวยูเรียเนี่ย มันทำงานมากเกินไปนะครับเราก็จะใช้การฉีด ทางใบนั่นก็คือแคลเซียมโบรอนเข้าไปทดแทนนะครับ นี่ก็คือเหตุผลที่ว่าเราจะ ใส่แค่ตัวหน้าพอดีนะครับตัวกลางเล็กน้อยและหนักตัวท้ายเยอะถามว่าตัวท้ายเนี่ยมันไปช่วยอะไร มันไปช่วยสะสมแป้งในเมล็ด แล้วใส่ช่วงแรกเราใส่ไปเอาอะไรใส่ไปได้อะไร ผมก็จะตอบว่าเราใส่ไปเพื่อให้ใบข้าวเนี่ย มันไม่มีสีเขียวที่เข้มเกินไปนะครับหรือเราใส่ปุ๋ยตัวท้ายเยอะๆเนี่ย มันจะไปช่วยให้ใบข้าวเราเนี่ยมันออกตองออกเหลืองเพื่อลดการดึงดูดของแมลงนะครับ ฉะนั้นคุณลองสังเกตได้ว่าถ้าคุณใส่ปุ๋ย ตัวท้ายเยอะๆปั๊บเนี่ย แมลงหนอนเชื้อรามักจะไม่เกิดนะครับเพราะสีใบข้าวหรือ ใบข้าวของคุณเนี่ยมีการแข็งกระด้างและก็ออกเหลืองตองนะครับซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องผลผลิตจะได้น้อยได้มากนะครับ แต่มันทำให้ต้นข้าวใบข้าวคุณเนี่ย มันมีความกระด้างและความแข็งแรงนะครับทำให้แมลงเนี่ย ไม่ดึงดูดหรือว่าไม่สนใจใบข้าวของคุณมากนัก จึงทำให้ผลผลิตของคุณเนี่ยมันไม่ได้รับผลกระทบจากเรื่องแมลงและก็เชื้อรา นะครับผลผลิตถึงได้มาเต็มนะครับ ส่วน เดี๋ยวนี้มันไม่จำเป็นต้องไปพึ่งทางดินมากจนขนาดใส่เกินไร่ละลูกแล้วนะครับ มันมีทางใบเข้ามาทดแทนนะครับ ฉะนั้นการฉีดทางใบมันดีกว่าทางดินตรงไหนนะครับมันดีตรงอย่างนี้ ทางดินเนี่ยเราใส่ไปมันมีปัจจัยที่จะต้องแลกมานะครับก็คือการใส่ทางดินเนี่ยมันต้องมีน้ำ ใส่ทางดินเนี่ย น้ำต้องทั่วนาต้องเสมอนานะครับ และอย่างสุดท้ายทางดินเนี่ย ใส่ไปแล้วเนี่ย มันมักจะเกิดการเป็นกรดนะครับเกิดการเสียของดินได้ง่ายนะครับ และค่อนข้างจะตกค้างอยู่ในดินได้นานแล้วก็ได้เยอะนะครับ ส่วนทางใบเนี่ยข้อดี ฉีดปุ๊บ กินเร็วใช้เร็ว ข้อเสียแค่หมดเร็วครับ เมื่อเราฉีดทางใบเราจะเห็นได้ชัดว่าเราฉีดปุ๊บเนี่ยมันจะเขียวไวมากและเป็นตัวเร่งสารอาหารเข้า ลำต้นเข้าใบเข้าเมล็ดได้ดีกว่าการใส่ทางดินนะครับเพราะทางดินมันเดินทางช้า ทางใบจะเดินทางได้เร็วกว่า นะครับฉะนั้น ทางใบจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่เราเอามาเสริมนะครับเอามาเสริมทางดินเนื่องจากทางดินเนี่ยมันมีปัจจัยในการฉีดเนี่ยค่อนข้างจะ เยอะนะครับทางดินเนี่ยก็คุณถ้าคุณไม่มีน้ำคุณก็ใส่ทางดินหรือฉีดทางดินไม่ได้ นะครับแต่ทางใบเนี่ยไม่ได้เกี่ยวทางใบดูแค่ลักษณะพืชของคุณว่า มันงาม หรือว่ามันเขียวหรือว่ามันขาดน้ำหรือว่ามันเหี่ยว ถ้าข้าวไม่มีอาการเหี่ยวเราก็ฉีดทางใบได้เลยนะครับและได้ทุกๆ15วัน ซึ่ง ถามว่ามันมี เปอร์เซ็นต์การฉีดเนี่ยลำบากไหมมันไม่ได้ลำบากนะครับเราฉีดแค่เพียงละอองนะครับฉีดไปในระดับที่กว้างนะครับแล้วก็ไกลนะครับส่วนปุ๋ยทางดินเนี่ย มีราคาถูกกว่าปุ๋ยทางใบก็จริงนะครับแต่คุณภาพเนี่ยมันก็แตกต่างกันไปนะครับแต่การสะสมอยู่ในดินเนี่ยเยอะกว่าแน่นอนนะครับ ฉะนั้น คุณก็เลือกแล้วก็พิจารณากันเอานะครับ ฉะนั้นเราก็กลับมาเข้าเรื่องกันต่อนะครับ เมื่อเราเข้าใจเรื่อง เหล่านี้แล้วเราจะมาเข้าใจเรื่องกรรมพันธุ์ต้นข้าวนะครับ กรรมพันธุ์ต้นข้าวก่อนใส่ปุ๋ยเนี่ยคุณต้องพิจารณาว่าพันธุ์ข้าวที่คุณจะปลูกเนี่ยเป็นพันธุ์ข้าวต้นสูง หรือต้นเตี้ย ถ้าเป็นข้าวที่มีลักษณะต้นเตี้ยนะครับฟังดีๆนะครับต้นเตี้ยใบเตี้ย ข้าวเหล่านี้สามารถใส่ปุ๋ยยูเรียนะครับผสมสูตร ได้ในรอบ1และรอบ2ได้เลยเพราะมีลักษณะพันธุกรรมหรือกรรมพันธุ์เนี่ย สามารถอัดยูเรียได้นะครับซึ่งมันจะไม่ก่อเกิดโรคแมลงและเชื้อรา ส่วนข้าวที่มีลักษณะต้นสูงใบสูงนะครับหรือว่ามีลักษณะต้นใหญ่ใบใหญ่เนี่ย ข้าวเหล่านี้เขาเป็นข้าวที่ไม่ได้ต้องการยูเรียเยอะนะครับ เพราะเขามีพันธุกรรมหรือมีกรรมพันธุ์ที่สูงใหญ่อยู่แล้ว เราควรจะเติมตัวกลางกับตัวท้ายเข้าไปนะครับในรอบที่2แล้วก็รอบที่3ให้มากกว่าการเติมยูเรียนะครับ ถ้ายูเรียเนี่ยในข้าวพันธุ์ที่ต้นใหญ่ใบใหญ่ต้นสูงใบสูงเนี่ย เราจะใส่ยูเรียกับสูตรแค่รอบแรก หรือรอบที่1เท่านั้นส่วนรอบที่2กับรอบที่3เราจะไม่เติมยูเรียเข้าไปนะครับแต่เราจะใช้ทางใบ เข้าไปเติมเล็กน้อยในช่วงที่เราฉีดแมลง เพื่อให้ฤทธิ์ยาที่เราฉีดเนี่ยมันหมดเร็วนะครับเพราะว่าเราฉีดไปปุ๊บเนี่ยมันจะอยู่ได้ไม่เกิน 3-4 วันมันก็โดนแดดโดนความชื้นหรือว่าระเหิดระเหยไปกับอากาศเนี่ย ได้เร็วกว่าทำให้ข้าวเนี่ยไม่เกิดการไหลการงามหรือเกิดการเป็นเชื้อราได้ง่ายแค่นั้นเองนะครับ ส่วนทางดินถ้าคุณใส่ยูเรียไปปั๊บเนี่ย มันจะไหลยาวนะครับบางจุดที่ดินมันงามบางจุดที่ดินมันดีเกินไปเนี่ยมันอาจจะไหลจนข้าวคุณเสียข้าวคุณพังได้เลยนะครับคุณก็ลองพิจารณาตามที่ผมพูดเอาสรุปสั้นๆง่ายๆข้าวต้นสูงใบสูงต้นใหญ่ใบใหญ่ ให้ใส่ยูเรียกับสูตรแค่รอบที่1ครั้งเดียวรอบที่2กับรอบที่3ให้ใช้แค่สูตร ไม่ต้องถามนะครับว่าสูตรอะไรนะครับ คุณก็ไปหาข้อมูลกันเอานะครับ เพราะว่าต่อไปนี้ผมอาจจะไม่ได้มาบอกเรื่องสูตรปุ๋ยเรื่องอะไรแล้วนะครับอาจจะบอกแค่ที่เขาพูดกันอ่ะผมเห็นชอบพูดกันว่าบอกไม่จำเป็นต้องบอกสูตรปุ๋ยอะไรหรอกนะครับคุณก็ไปหาเลือกใช้กันเองส่วนเรื่องผลผลิตจะได้ดีหรือเปล่าจะได้เหมือนกันหรือเปล่ามันก็อยู่ที่ตัวคุณเลือกใช้นะครับ ผม ต่อไปนี้ผมจะเปลี่ยนสิ่งที่ผมสอนหรือสิ่งที่ผมบอกแล้วนะครับต่อไปนี้ผมจะไม่มาบังคับหรือว่าบอกพวกคุณแล้วว่าต้องใส่ปุ๋ยอย่างนี้นะต้องใส่ยาอย่างนี้ต่อไปนี้ผมจะไม่พูดแบบนี้แล้วนะครับ ต่อไปนี้ผมจะเปลี่ยนแนวทางในการบอกเหตุผล ที่ว่า ผมให้คุณใส่ยูเรียแค่รอบที่1อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ใส่สูตรรอบที่2กับรอบที่3ส่วนยูเรียจะเป็นอะไรหรือสูตรจะเป็นอะไรมันก็แล้วแต่ดุลพินิจของพวกคุณผมไม่มาบอกตัวเลขผมไม่มาอะไรพวกนี้เหมือนยานะครับ ต่อไปผมก็จะไม่มาบอกแล้วว่า ยาเชื้อราชื่ออะไร ยาเพี้ยชื่ออะไรต่อไปผมก็จะพูดแต่คำว่า ยาเชื้อรา ยาไวรัส ยาเพี้ย ยาหนอน เพราะว่าผมเริ่มเหนื่อยนะครับแล้วผมก็รู้สึกว่าการที่ผมมานั่งบอกเนี่ยผมได้คำที่ด่าว่ามากกว่าคำที่คุณจะมาพูดว่ามันดีหรือว่าไม่ดีนะครับผมเลยมองว่าสิ่งที่ผมให้เนี่ย มันอาจจะไม่ได้มีประโยชน์ต่อพวกคุณเลยนะครับซึ่งมันอาจจะต้องทำให้ผมเนี่ยต้องคิดทบทวนในสิ่งที่ผมให้สิ่งที่ผมตอบ นะครับสิ่งที่ผม พูดในคลิปนะครับต่อไปนี้ผมก็จะให้คุณพิจารณาแบบนี้นะครับเหมือนที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นี้ว่า ถ้าข้าวต้นใหญ่ต้นสูงใบใหญ่ใบสูงเราจะให้คุณใส่ยูเรียกับสูตรแค่รอบที่1ส่วนรอบที่2กับรอบที่3เราจะไม่ให้คุณใส่ยูเรียผมจะพูดแบบนี้ ส่วนใครจะตาม หรือไม่ตามใส่หรือไม่ใส่ทำหรือไม่ทำ ผลผลิตมันก็จะตอบตัวคุณเองแล้วคุณก็จะไปพิจารณาไต่ตองของตัวคุณเอง ด้านยาก็เหมือนกัน เราให้คุณฉีดทางใบแบบนี้นะครับ เราจะฉีดทางใบโดยใช้สูตร 13046 นะครับเพราะอะไรเพราะถ้าข้าวใบเขียวเนี่ยใบงามเนี่ยเราก็จะแนะนำว่า0060ก็ได้นะครับตัวกลางเยอะตัวท้ายเยอะได้นะครับแต่ถ้าข้าวใบมันเหลืองใบมันไม่เขียวใบมันไม่งามเราก็จะอัดเป็น13046เพราะเราต้องการตัวยูเรียจากทางใบเข้ามาช่วย เสริมให้ข้าวเนี่ยมีประสิทธิภาพในการสังเคราะห์แสงดีขึ้นนะครับ อันนี้ผมก็อธิบายในมุมที่ผมเข้าใจอธิบายบอกในมุมที่ผมทำ และถามผลผลิตได้เยอะไหม มันก็ทำให้ผมอยู่ได้ในราคาที่มันเป็นอยู่ทุกวันนี้นะครับ ส่วนคุณจะอยู่ได้หรือไม่ได้มันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยที่การลงทุนของคุณ บางทีเราไปตามกระแสมากลงทุนมากคุณก็ไม่เหลืออะไรนะครับคุณต้องไตร่ตรองจากตัวคุณเองว่าจะลดต้นทุนจากด้านไหนได้นะครับ ไม่ใช่ใส่กันอย่างเดียวนะครับข้าวแบบนี้ใส่ไปแล้วได้ผลผลิตเท่านี้ แต่หรือพันธุ์ข้าวที่ ผมแนะนำมาตั้งแต่แรกว่า เลือกสายพันธุ์ข้าวให้ถูกต้อง และดูผลผลิตของพันธุ์ข้าวนั้นว่ามันทำสูงสุดได้เท่าไหร่สมมุติผลผลิตมันบอกว่าทำสูงสุดได้1ตันเนี่ย และไอ้ผลผลิตที่จะได้1ตันเนี่ยคุณต้องใส่ปุ๋ยไร่ละลูกกว่าเนี่ยคุณไม่ต้องเอาไร่ละตันหรอกครับ ใส่ปุ๋ยไปแค่ไร่ละ50โลหรือ45โลเนี่ย แล้วมันจะได้เท่าไหร่ช่างมัน ขอให้คุณเหลือกำไรเนี่ยคือสิ่งที่ผมอยากให้พวกคุณคิดนะครับ หรืออาจจะคิดกันไปแล้วแหละนะครับแต่ก็ผมก็ไม่รู้นะว่าคิดไปแล้วแต่ทำไมยังไม่เหลือกำไรอันนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ ผมก็ อธิบาย ไม่ถูกนะครับ <laughs> ว่าผมจะอธิบายให้พวกคุณฟังยังไงกันนะครับ ผมก็อธิบายตามเหตุและผลที่ผมทำนะครับ ก็ โอเคนะครับก็ต่อไปเราก็จะมาพูดถึงเรื่องพวกนี้คุณจะชอบไม่ชอบทุกวันนี้ก็ แทบไม่ได้มีคนที่อยากจะฟังอะไรเยอะแยะอยู่แล้วนะครับเพราะว่าทุกท่านก็ได้ความรู้จากแนวทาง จากคนอื่นเยอะแยะไปนะครับก็อยู่ที่ว่า คุณจะไปกับเขารอด หรือคุณจะคิดยังไงให้มันรอดมันก็แล้วแต่แนวทางของแต่ละคนนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ